สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อสัญญาณข่าวดีที่คุณจะได้รับในเร็วๆนี้ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นคำทำนายก็อาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางก็พอ หรืออะไรที่ดีก็รับกลับไป แต่ว่าถ้าเป็นสิ่งไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บไปคิดมาก ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สัญญาณข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณเป็นเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกสองถ้วย แปดไม้เท้านะคะ Queen of Wands เป็นพลังงานที่ดีมากๆ Strength ไพ่ Ace of Pentacles นะคะ เจ็ดถ้วย สี่เหรียญ สามถ้วยนะคะ เฉลิมฉลองความสำเร็จ สิบไม้เท้า แล้วก็ใบสุดท้าย หกเหรียญ เป็นราศีที่จะได้รับความช่วยเหลือที่ดีมากๆนะคะ คุณติดขัดยังไงนะ มีปัญหาอะไรก็จะได้รับความช่วยเหลือนะ หรือการทำงานจะ ราบรื่นนะ ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือที่ดีมากๆนะ อาจจะได้ มีเพื่อนร่วมงานที่ดี หรือมีทีมงานดีที่เวลาทำงานร่วมกันเนี่ยก็จะช่วยเหลือนะ มีการแบบร่วมไม้ร่วมมือนะในทางที่ดีก็จะทำให้งานสำเร็จนะ ปิดจ็อบปิดโปรเจกต์ก็ได้นะคะนะ ก็จะเกิดความสามัคคีนะในเรื่องของการทำงาน การทำงานก็ประสบความสำเร็จมีความก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะ หรือตัวคุณอาจจะต้องทำงานแบบเป็นกลุ่มเป็นทีมเพิ่มขึ้นนะ งานบางงานเราไม่สามารถทำเพียงลำพังได้อาจจะต้องอมีคู่หูนะ มีเพื่อนคู่คิดนะคะนะ หัวหลายหัวดีกว่าหัวเดียว ก็จะยิ่งนะทำให้การทำงานประสบความสำเร็จก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้น แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของความรักด้วยนะ เป็นข่าวดีของคนโสดนะคะ ที่คาดหวังนะ ที่จะหายโสดก็มีเกณฑ์ที่จะหายโสดได้ มีโอกาสได้เจอคนดีๆนะ มีคนเข้ามาสนใจเราเข้ามาจีบเรานะ มีคนให้ศึกษาดูใจ ก็มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความรักความสัมพันธ์กันก็ได้นะ เหมือนคุณสองคน มีเป้าหมายอะไรที่มันคล้ายๆคลึงกันนะคะมีไลฟ์สไตล์ที่มันเหมือนเหมือนกันนะมันก็จะทำให้เหมือนง่ายที่จะไปต่อกันได้นะหรือถ้าเป็นความรักของคนมีคู่ช่วงนี้ก็ดูแลใส่ใจซึ่งกันและกันดีมากๆนะคะนะคอยอยู่เคียงข้างกันเสมอไม่ว่าจะเป็นยามสุขหรือว่ายามทุกข์เหมือนจะมีโมเมนต์นะน่ารักน่ารักที่จะทำนะให้กันและกันหรือไม่ก็อาจจะมีการมอบของขวัญให้กันก็ได้นะคะก็ถือว่านะดวงความรักมีความสุขสดใสดูมีชีวิตชีวาความรักจากที่ดูตึงๆดู มีปัญหานะมันก็จะเหมือนได้รับการแก้ไขอาจจะด้วยคนสองคนเปิดใจกันมากขึ้นนะคุยกันมากขึ้นก็เลยทำให้ความรักมันเกิดความมั่นคงหรือชัดเจนมีทิศทางที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะอ่าแล้วก็มีไพ่ แปดไม้เท้านะความสำเร็จที่มันจะเกิดขึ้นนะแบบเหนือความคาดหมาย สิ่งที่คุณทำอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานนะทำอาชีพอะไรก็ตามนะในช่วงนี้ถ้าคุณมีความขยันมีความเพียรพยายามนะความมุ่งมั่นตั้งใจคุณก็จะได้รับรางวัลแห่งความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นความก้าวหน้านะได้ตำแหน่งได้รับความไว้วางใจหรือหากทำธุรกิจก็จะเติบโตก้าวหน้าขยับขยายเพิ่มสาขามีชื่อเสียงมีคนรู้จักมากมายเลยทีเดียวก็เป็นความสำเร็จที่มันจะเข้ามาแบบแทบทุกทิศทุกทางเลยแล้วก็ช่วงนี้นะมือขึ้นหยิบจับอะไรก็ดูจะประสบความสำเร็จนะในทุกๆเรื่องกันเลยนะก็โดดเด่นมากๆในเรื่องของการทำงานนะยิ่งมีไพ่ Queen of Wands นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ที่เป็นผู้หญิงนะช่วงนี้จะเรียกได้ว่าเป็น working woman เลยก็ได้นะคะทำงานเก่งนะทั้งงานในบ้านนอกบ้านนะไม่มีขาดตกบกพร่องเลย ถ้าที่บ้านคุณอาจจะ มีสภาพเป็น คุณแม่ก็ได้นะคะที่คอยอดูแลลูกนะคะก็ ทำหน้าที่ได้ดีมากๆหรือ ถ้าทำงานนอกบ้านด้วยก็อาจจะมีตำแหน่งงานนะที่สูงหรือมีความเก่งในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการบริหารนะที่โดดเด่นดีมากๆนะคะนะเป็นช่วงที่คุณจะมีเสน่ห์ในเรื่องของการทำงานนะไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามนะคะมันจะยิ่งส่งเสริมนะทำให้คุณดูเด่นนะคะดูแบบน่าเชื่อถือมีคน ยอมรับนะในความสามารถของตัวคุณเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เป็นราศีนะที่เตรียมนะต้อนรับข่าวดีในเรื่องของความสำเร็จหรือเรื่องของชัยชนะนะถ้าชีวิตคุณต้องมี เรื่องของการแข่งขันในเรื่องของการทำงานหรือการต่อสู้ในเรื่องของการทำธุรกิจคุณก็จะได้รับผลสำเร็จได้รับชัยชนะนะคะเหมือนแข่งขันอะไรอ่ะคุณก็จะเป็นผู้ชนะแต่มันก็ต้องมาจากการฝึกฝนด้วยนะถ้าเราไม่ฝึกฝนรอคอยโอกาสรอคอยวาสนาขี้เกียจความสำเร็จมันก็คงจะเกิดขึ้นได้ยากนะก็ ขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะอะไรที่คุณอยากได้ก็จะเป็นของคุณได้นะในไม่ช้านี้นะคะนะไพ่สแตงความเข้มแข็งความกล้าหาญเป็นช่วงที่คุณอาจจะมีเป้าหมายชีวิตอะไรใหม่ๆที่อยากจะทำให้สำเร็จพอเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วมันก็ทำให้คุณดูมุ่งมั่นนะกับสิ่งนั้นมากๆเลยทีเดียวคุณอาจจะกำลังจดจ่อขมักเขม้นทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อก่อให้เกิดความสำเร็จก็ได้นะยิ่งมีไพ่ Ace of Pentacles นะคะเหมือนจะได้ดีนะหรือประสบความสำเร็จจากการทำอะไรใหม่ๆก็ได้นะบางคนอาจจะกำลังเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเรียนรู้ในหน้าที่การทำงานในรูปแบบที่ไม่เหมือนเดิมก็ได้นะคะอาจจะต้องนะฝึกฝนเพิ่มเติมเรียนรู้ในสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนหรือเป็นเรื่องของการทำธุรกิจก็ได้อาจจะเริ่มต้นทำธุรกิจของตัวเองมันจะยากในช่วงแรกๆก็อย่าท้อนะคะอย่าเพิ่งหมดพลังนะความสำเร็จมันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาหน่อยแต่เชื่อเลยว่านะถ้าเรา มีความมานะพยายามนะไม่ล้มเลิกความตั้งใจความสำเร็จก็จะเป็นของคุณได้นะคะนะก็ มีโอกาสดีๆที่จะถูกหยิบยื่นนะเข้ามาหาคุณด้วยไม่ว่าจะเป็นโอกาสในการทำงานโอกาสในการสร้างเงินอาจจะมีคนมาชักชวนให้ไปทำงานด้วยก็ได้นะใครที่กำลังมองหางานใหม่ก็มีโอกาสที่จะ ได้เจองานที่ดีนะอาจจะเป็นเพื่อนฝูงนะที่ หยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับเราก็ได้ดังนั้นนะเราก็ต้องมีการแบบเข้าสังคมนะมีเพื่อนฝูงบ้างออยู่คนเดียวมันมันมันอาจจะไม่ได้ทำให้เราแบบได้เจอโอกาสดีๆนะคะนะการได้เข้าสังคมรู้จักผู้คนมากมายก็เหมือนกับเป็นการเพิ่มนะโอกาสให้กับตัวเราด้วยนะเป็นราศีที่จะได้หลุดพ้นจากสิ่งไม่ดีอะไรที่มันไม่ดีทั้งหลายนะสิ่งเลวร้ายคนไม่ดีก็จะถูกปัดเป่าออกไปแล้วก็จะนำพาซึ่งสิ่งดีๆเรื่องดีๆคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะนะได้เจอเจอ สิ่งที่มันจะฮีลใจเราหรือชีวิตที่กำลังมีความทุกข์นะมีปัญหาก็เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนเป็นพลังบวกที่จะทำให้เรามีแรงฮึดสู้มีกำลังใจในการทำสิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะเนี่ยเป็นราศีที่จะมีข่าวดีนะเกิดขึ้นนะคะนะเตรียมเฉลิมฉลองกันได้เลยอาจจะสามารถปิดจ็อบปิดโปรเจกต์ได้นะได้งานใหญ่งานสำคัญมาทำหรือเฉลิมฉลอง ในเรื่องของการเปิดกิจการร้านค้าใหม่ก็ได้นะบางคนได้เป็นเจ้าของกิจการนะมีอำนาจในการตัดสินใจ อำนาจในการทำสิ่งต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้น หรือเราอาจจะ ได้ไป ร่วมงานบุญงานมงคลก็ได้นะคะนะได้ไปทำบุญหรือไปร่วมงานที่เป็นงานรื่นเริงที่พอเราไปร่วมงานแล้วมันทำให้เรารู้สึกดีนะมีความสุขผ่อนคลายบางทีเครียดๆมาเราได้ไปรวมกลุ่มเข้าสังคมดีๆสังคมที่มีแต่คนช่วยเหลือนะซึ่งกันและกันมันก็จะยิ่งทำให้เหมือนเราคลายความกังวลแล้วก็มีพลังบวกดีๆเราอาจจะได้ passion อะไรใหม่ๆได้ไอเดียอะไรดีๆนะมาต่อยอดในเรื่องของการทำงานในการทำธุรกิจให้มีเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะและช่วงนี้ก็อาจจะมีการได้ไป ช่วยเหลือนะคนอื่นหรือหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับคนที่เขาลำบากผู้ยากไร้ต่างๆนะคะนะการแบ่งปัน สิ่งดีๆให้กับคนอื่นเหมือนมีการส่งต่อพลังงานด้านดีมันก็จะยิ่งทำให้ชีวิตของเรามีแต่ความเจริญก้าวหน้านะเราช่วยเหลือเขาก็จะมีคนคอยช่วยเหลือเราแต่ว่าการจะไปช่วยเหลือใครหรือทำดีกับใครเนี่ยเราอย่าไปคาดหวังนะคะนะเพราะว่ามันก็มีแหละนะคนที่ตอบแทนสิ่งดีๆกลับมานะบางคนก็ไม่ได้สนใจอะไรเราเลยนะเหมือนทำบุญไม่ขึ้นอะไรประมาณนั้นนะคะคือก็อย่าไปคาดหวังนะใครจะตอบแทนหรือไม่ตอบแทนอะไรเรากลับมาเราก็ไม่ต้องไปใส่ใจนะทำดีด้วยใจแค่นี้เราก็มีความสุขแล้วหรือว่าการจะไปช่วยเหลือใครก็ตามก็ต้องดูความเหมาะสมนะประมาณความสามารถเราด้วยอย่าช่วยเหลือใครเกินตัวโดยที่ทำให้เราเดือดร้อนนะคะนะใจดีได้ก็ต้องใจดีแบบแบบมีขีดจำกัดด้วยนะมิฉะนั้นเราอาจจะเดือดร้อนซะเองก็ได้นะต้องระมัดระวังด้วยนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะอาจจะเหนื่อยเรื่องของการทำงานมีงานป้อนเข้ามามากมายเลยทีเดียวมันอาจจะเหนื่อยท้อบ้างนะคะก็มองซะว่ามันเป็นโอกาสดีๆที่จะทำให้คุณเติบโตก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นมันเป็นสัญญาณข่าวดีที่จะบ่งบอกได้ว่าชีวิตของคุณมันกำลังดีขึ้นนะก้าวหน้าขึ้นมันก็ต้องมาพร้อมกับความเหนื่อยที่มันเพิ่มขึ้นอาจจะด้วยภาระความรับผิดชอบนะที่มัน เพิ่มพูนมากมายเลยทีเดียวก็อย่าท้อนะคะคนเรามันจะเหนื่อยนะอยู่ช่วงเวลาหนึ่งแต่พอผ่านเราผ่านไปได้มันก็จะมีแต่ความสำเร็จมีแต่ความสุขสบายนะเหนื่อยตอนนี้เพื่อความสุขสบายในภายภาคหน้าก็อยากจะให้คิดบวกกับตัวเองเข้าไว้นะคิดบวกกับสิ่งรอบตัวมันก็จะทำให้เรามีทัศนคติที่ดีในการใช้ชีวิตนะคะนะบางทีการที่เรา ปรับเปลี่ยนความคิดเนี่ยมันก็เหมือนเป็นสัญญาณข่าวดีที่จะนำมาซึ่งโอกาสดีๆสิ่งดีๆมากมายที่จะเข้ามาในชีวิตของเรานะคะนะก็เป็นราศีที่จะมีสัญญาณข่าวดีมากมายเกิดขึ้นเลยทีเดียวนะได้รับความช่วยเหลือที่ดีเจอมิตรที่ดีมีกัลยาณมิตรที่ดีที่คอยช่วยเหลือนะคอยส่งเสริมซึ่งกันและกันคนโสดก็ได้เจอคนที่ดีนะมีโอกาสได้เจอรักแท้หรือถ้าเป็นความรักของคนมีคู่เนี่ยก็เป็นคู่ที่เหมือน อาคอยส่งเสริมนะอยู่เคียงข้างกันอยู่เสมอนะคะก็ support นะซึ่งกันและกันดีมากๆการทำงานก็ดูจะมีความก้าวหน้านะเติบโตในทิศทางที่ มันจะเป็นไปในทางที่ดีนะคะแล้วก็มีโอกาสได้คว้าชัยชนะคว้าคว้าความสำเร็จนะแข่งอะไรก็จะได้รับชัยชนะนะมาครอบครองแล้วก็เป็นราศีที่จะได้ดีในการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆอีกด้วยนะคะ แต่สิ่งที่ไพ่นะอยากจะเตือนส่งท้ายนะคะก็คือเรื่องของนะการใช้เงินนะมีไพ่เตือนเรื่องเงินมาด้วยนะคะเนี่ยไพ่สี่เหรียญนะบางทีเราก็ต้องหวงเงินของเราด้วยก็ จะลงทุนอะไรนะทำอะไรเพิ่มเติม ศึกษานะหาข้อมูลให้ถี่ถ้วนแล้วก็อย่าไปสร้างหนี้อะไรเพิ่มถ้ามันไม่จำเป็นนะอย่าให้ใครหยิบยืมเงิน อย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใครอะไรที่มันเกี่ยวกับเงินเงินทองทองอาจจะต้องนะคิดให้รอบคอบนะคิดให้เยอะนิดนึงนะคะมันก็อาจจะช่วยนะเซฟเงินในกระเป๋าของเรานะไม่ให้ สูญเสียไปได้นะคะก็เป็นสิ่งที่นะไพ่ อยากจะสื่อบอกกับชาวราศีสิงห์ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิตมีโชคลาภนะเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนเฮงเฮงปังปังตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ